หญิงสาวแกล้งทำเป็นไม่เห็นและจงใจทำให้โทรศัพท์ของแฟนของเธอเสียหาย เมื่อแฟนของเธอเห็นใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปเขาก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจากเท้าของเธอ แต่น่าเสียดายที่โทรศัพท์เสีย เขาโกรธมากและเลิกกับเธออย่างตรงไปตรงมา เขาไม่มีเวลาสนใจภาพลักษณ์ของเขา วิ่งเท้าเปล่าไปร้านขายโทรศัพท์แล้วตะโกนประกาศรางวัล ใครก็ตามที่สามารถซ่อมโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ฉันจะให้เงิน 10,000 ดอลลาร์แก่คนนั้น 10,000 ดอลลาร์ พนักงานร้านเห็นใบหน้าของเขาชัดเจนและรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก สวัสดีทุกคนฉันคือหนังเรื่องโปรด HD แข่งขันกันเพื่อเสนอชื่อโทรศัพท์รุ่นล่าสุดให้เขา แต่เขาบอกว่าเขาแค่อยากจะซ่อมโทรศัพท์โบราณเครื่องนี้ ปรากฏว่าชื่อของเขาคือเลียมลินคอน เพจ เป็นนักร้องดังสุดๆในตอนนี้ ร้านค้าของโรงเรียนเห็นสิ่งนี้จึงใช้สิ่งจูงใจสูงสุดเพื่อสร้างความบันเทิงให้เขาเป็นการส่วนตัว เขายังบอกว่าเขาสามารถช่วยได้ เมื่อเห็นลีอัมจ้องมองเครื่องจักรที่ขาดรุ่งริ่งซึ่งเต็มไปด้วยเทปอย่างไม่อดทน ผู้จัดการร้านรู้ว่าต้องมีบางสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเขาที่นี่ โชคดีที่ผู้จัดการร้านสามารถแก้ไขได้ในเวลาต่อมา เขากระสับแนบชิดหู ในเวลานี้ข้อความเสียงก็ออกมาจากข้างใน แม้ว่าทุกๆวันเลียมจะฟังมันหลายสิบครั้งก็ตาม แต่ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนี้อีกครั้ง พวกเขาอดไม่ได้ที่จะตาเปียก เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่หญิงสาวที่เขารักอย่างสุดซึ้งทิ้งไว้ข้างหลัง ยังเป็นความหวังให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไป ปรากฏว่าเมื่อ8 ปีที่แล้วเลียมได้พบกับแฟนสาวของเขาและตกหลุมรักกัน แต่ในวันที่ฉันกำลังจะเดินไปตามทางเดิน เขาละทิ้งคู่มั่นอย่างโหดร้ายเพื่อชื่อเสียงและโชคลาภ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเสียใจกับการกระทำของวันนี้ไปตลอดชีวิต ผ่านไปอย่างรวดเร็ว8 ปี ตอนนี้เลียมสร้างประโยชน์ให้เขาและกุมอำนาจไว้ในมือของเขา แต่เขาไม่รู้สึกถึงความสุขที่ความสำเร็จนำมาให้ ตอนนี้เขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ชีวิตที่เขาต้องการ เขารู้ชัดเจนว่าการหนีจากงานแต่งงานในอดีตทำให้คนที่เขารักต้องอับอายและอับอาย ในช่วง8 ปีนี้เขายังคงรู้สึกผิดอยู่ในใจ ทุกวันเต็มไปด้วยการโทษตัวเอง น่าเสียดายที่ทั้งหมดเกิดจากมือของเขา มันสายเกินไปที่จะเสียใจตอนนี้ เขาต้องการขอโทษโจซีเพื่อรักษาความรักของเขา แต่หาเหตุผลที่เหมาะสมไม่ได้ จนวันหนึ่งเขาเห็นข่าวว่าเพื่อนสมัยเด็กของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในทีวี เขาเดินทางหลายพันกิโลเมตรทันที ตัดสินใจกลับไปบอกลาพี่ชายที่แสนดีเป็นครั้งสุดท้าย แต่เมื่อเขากำลังจะเข้าโบสถ์เพื่อไปร่วมงานศพ เขาถูกหญิงสาวผมสีบลอนต้าสีฟ้าแสนสวยคนหนึ่งชนเข้ากับเขา นี่คือภรรยาที่ยังไม่ได้แต่งงานของเขาเมื่อหลายปีก่อน เธอยังคงสวยและซาบซึ้งเหมือนเมื่อ8 ปีที่แล้ว น่าเสียดายที่ตอนนี้เธอมีลูกสาวอีกคนอยู่ข้างๆ ทั้งสองมองหน้ากันเป็นเวลานานก่อนที่โจซี่จะกล่าวคำขอโทษก่อน จากนั้นเขาก็จากไปโดยไม่หันกลับมา เลียมยืนอยู่ที่นั่นอย่างสับสน แม้ว่าเขาจะฝันเขาก็จะไม่คิดถึงมัน พบกันอีกครั้งหลังจากแยกทางกันมานานหลายปีช่างน่าอึดอัดใจมาก หลังจากงานศพสิ้นสุดลงเขาวางแผนจะไปหาโจซีเพื่อขอโทษ ใครจะคิดว่าโจซี่จะบาดเจ็บสาหัสและทำให้เธอช็อกไปตลอดชีวิต เขารู้ชัดเจนว่าโจซี่กำลังระบายความโกรธของเธอ ในเวลานี้พ่อของเขาก็มาด้วย เขาไม่ลังเลและพูดประโยคที่เขารออยู่ พิสูจน์ว่าคนที่เขาทำร้ายไม่ใช่แค่โจซี่เท่านั้น หลังจากกลับมาก็พักที่บ้านเก่าของบิดา สถานที่แห่งนี้ยังคงเหมือนเดิม บนโต๊ะยังมีรูปถ่ายตอนที่แม่สอนเขาเล่นกีตาร์ เพียงแต่ว่าสวนดอกไม้ที่แม่ของเขาชอบมากที่สุดตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่กลับเต็มไปด้วยวัชพืช พ่อที่แก่ชราของเขาก็มีผมหงอกมากขึ้นเช่นกัน แม้ว่าตอนนี้เขาจะครอบครองทรัพยากรอย่างไม่สิ้นสุดก็ตาม แต่ฉันพลาดช่วงเวลาอันมีค่าที่สุดในชีวิตและความรักที่จริงใจของฉัน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ เขานั่งอยู่คนเดียวมุมถนนเมื่อเขามักจะมาเสียใจกับเรื่องนั้นบ่อยๆ ถ้าเขาสามารถทำได้อีกครั้งเขาจะใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อแลกเปลี่ยน ทันใดนั้นเขาก็เห็นโจซีเข้าไปในร้านดอกไม้ เพราะฉันไม่มีความเสียใจเลย นอกจากนี้ยังต้องให้คำอธิบายแก่โจซี่คนที่เขาทำร้ายด้วย เขารวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้วเดินตามไปที่นั่น ฉันอยากคุยกับโจซี่สักครู่ แต่โจซีบอกเขาอีกครั้ง ในช่วง8 ปีที่เขาออกจากเมืองนี้หลายอย่างเปลี่ยนไปมาก แม่ของเลียมเสียชีวิตจากอาการป่วย และแม่ของเธอก็ทิ้งเธอไปเช่นกัน แต่เลียมกลับโด่งดังโดยไม่รู้ตัว โจซี่ตะโกนเสียงดังและบอกเลียมอย่ากลับมา เพราะไม่มีใครที่นี่เต็มใจที่จะพบเขา เขาไม่เพียงแต่ทิ้งเธอเท่านั้นแต่ยังทอดทิ้งทุกคนที่นี่ด้วย ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไป ขณะที่เลียมรู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้ก็มีเด็กหญิงตัวเล็กๆเดินเข้ามา เธอเป็นลูกสาวของโจซี่ ได้เห็นสาวน้อยหน้ามีชีวิตชีวาต่อหน้าต่อตาฉัน ความรู้สึกคุ้นเคยแปลกๆเกิดขึ้นในใจของเลียม หลังจากรู้ชื่อหญิงสาวแล้ว เขามั่นใจมากขึ้นในการเดาของเขา เขาออกจากที่นี่เมื่อ8 ปีที่แล้วและเด็กหญิงเพิ่งอายุได้7 ขวบในปีนี้ เมื่อเห็นว่าเธอซ่อนมันไว้ไม่ได้โจซี่จึงทำได้เพียงบอกความจริงกับเลียมเท่านั้น เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อ8 ปีที่แล้วไม่นานหลังจากที่เลียมจากไป เธอพบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ เธอต้องการโทรไปบอกข่าวนี้กับเลียม แต่ติดต่อไม่ได้ ฉันฝากข้อความยาวๆขอร้องให้คุณโทรกลับ แล้วฉันก็สัญญากับตัวเอง ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจจะโทรกลับหาฉัน เพื่อให้รู้ว่าฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกคุณ ฉันจะไม่ติดต่อคุณอีก เพราะบิลลี่และฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านั้น เมื่อได้ยินดังนั้นเลียมก็รู้สึกเขินอายมาก เขารู้ว่าเขาสูญเสียทั้งแม่และลูกไปมากมาย เขานึกภาพออกว่า8 ปีนี้แม่และลูกลำบากขนาดไหน ขณะที่เขากำลังจะขอโทษโจซีก็ขอร้องให้เธอยกโทษ พี่ชายของโจซี่เข้ามา เขาตะโกนใส่เลียมให้ออกไปจากเมือง ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ เลียมรู้ดีว่าเขาทำผิดพลาดร้ายแรงแค่ไหน ฉันแค่ต้องรู้ว่าต้องทำอะไรและจากไป เขากลับบ้าน เขาถามพ่อว่าทำไมไม่บอกว่าเขามีลูกสาว แต่พ่อบอกว่าโทรมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ไม่มีใครรับสาย เขาจึงอดไม่ได้ที่จะแกล้งทำเป็นแฟนคลับและไปดูคอนเสิร์ต โดยไม่คาดคิดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยปิดกั้นฉันไว้ข้างนอก คุณทำอะไรได้อีกเลียมคุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว ฉันไม่สามารถบังคับให้คุณกลับบ้านกับฉันได้ ฉันไม่เข้าใจเลียมคุณเป็นเด็กดี เป็นลูกชายที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีและคุณรักโจซี่มาก เกิดอะไรขึ้นกับคุณเลียม เกิดอะไรขึ้น
Yeah, shame on me.
ผู้เป็นพ่อจึงจากไปที่นั่นด้วยความโกรธ ในที่สุดเลียมก็ตระหนักได้ว่าการจากไปของเขาทำร้ายพวกเขามากแค่ไหน ในงานรำลึกถึงเพื่อนที่ดีของเขาเขาไม่ได้เข้าไปในโบสถ์ เขากลัวว่าเขาจะทำลายบรรยากาศอันสง่างามและจริงจังภายใน เขานั่งอยู่คนเดียวนอกประตูด้วยวิธีบอกลาเพื่อนของเขาเอง เมื่อทุกคนจากไปเขาก็ขอโทษทุกคนอย่างจริงใจ เขาไม่ได้คาดหวังจะได้รับการอภัยจากพวกเขา ฉันแค่หวังว่าพวกเขาจะให้ฉันไล่ตามโจซีอีกครั้ง เพราะเพื่อพบกับโจซีเลียมจึงไปที่ร้านดอกไม้ของเธอทุกวันเพื่อช่วย วันนั้นเขาบอกว่าเขาอยากพบกับลูกสาวของเขา เดิมทีโจซีตั้งใจจะปฏิเสธ แต่เมื่อเธอเห็นความจริงใจของเลียมเธอก็รู้สึกอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย โจซีไม่เห็นด้วยในทันทีแต่หันกลับไปถามความเห็นของลูกสาวเธอ โดยคิดว่าบิลลี่จะปฏิเสธที่จะพบกับพ่อที่ทอดทิ้งพวกเขาและแม่ของพวกเขา ใครจะคิดว่าลูกสาวคนเก่งของเธอจะค้นพบเบาะแสนี้ไปนานแล้ว ลุงอยู่นอกโบสถ์และร้านดอกไม้ใช่ไหม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนั้นยอดเยี่ยมมากถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ฉันหมายถึง โจซี่รู้สึกประหลาดใจ เธอไม่คิดว่าความสามารถในการสังเกตของลูกสาวจะแข็งแกร่งขนาดนี้ บิลลี่รู้ชัดเจนถึงสิ่งที่อยู่ในใจแม่ของเขา ดังนั้นเธอจึงเสนอแนะให้เชิญเลียมไปทานอาหารเย็นที่บ้านของเธอ เย็นวันนั้นเลียมได้รับเชิญ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาทั้งสามนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารเดียวกันกับครอบครัว เลียมมอบของขวัญชิ้นแรกในชีวิตให้กับลูกสาวของเขา มันคือตุ๊กตาหมียักษ์ย้าย แต่ดูเหมือนบิลลี่จะไม่ชอบมัน
It's very big.
ลุงแจ็คอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา เลียมมอบสร้อยคอเพชรให้โจซี่ โจซี่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ความหมายของเพชรคือรักนิรันดร์ งานเลี้ยงอาหารค่ำเหนือโจซี่คืนแหวนให้เลียม แม้ว่าเวลาจะผ่านไป8 ปีแล้วแต่เธอก็เก็บงำความโศกเศร้าหลังจากถูกทอดทิ้ง จนถึงตอนนี้เธอยังคงไม่สามารถก้าวออกจากความทรงจำอันเจ็บปวดนั้นและเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ เลียมไม่ได้สิ้นหวังอย่างสิ้นเชิง เพราะตอนนี้บิลลี่บอกให้เขาไปรับเธอจากโรงเรียนพรุ่งนี้ บ่ายวันรุ่งขึ้นทั้งสองได้พบกันอีกครั้งที่ประตูโรงเรียน การกระทำแบบสุ่ม โจซีค้นพบโทรศัพท์ในกระเป๋าของเลียม มันเป็นของขวัญวันเกิดที่เธอมอบให้เขาในโรงเรียนมัธยม ผ่านไปหลายปีโดยไม่คาดคิดแต่เขายังคงพกติดตัวไปด้วย สิ่งนี้ทำให้ใจที่แตกสลายของโจซีรู้สึกอบอุ่นเล็กน้อย ทันใดนั้นโจซีได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนสนิทของเธอ มีเรื่องด่วนที่นั่นจึงบอกให้เธอไปที่นั่นทันที พูดด้วยปากว่าเขาจะทำลายมัน แต่ในใจเขาแอบมีความสุข แม้แต่พระเจ้าก็กำลังช่วยเหลือคุณ ผลก็คือทันทีที่ลูกสาวของเขาจากไปเธอก็ไม่พอใจเขาอย่างยิ่ง เพราะเธอรู้สึกว่ารถเปิดประทุนของเจ๊กนั้นอันตรายอย่างยิ่ง เลียมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขึ้นรถเพื่อพาเธอกลับบ้าน พวกเขากินไอศกรีมด้วยกัน ดูเหมือนว่าในขณะนี้สิ่งที่ไม่มีความสุขทั้งหมดได้หายไปในควัน ได้เห็นฉากอบอุ่นแบบนี้ พ่อผู้สูงอายุที่ยืนอยู่ด้านหลังยิ้มอย่างมีความสุข ในเวลานี้บิลลี่ดึงกีตาร์เก่าที่ชำรุดทรุดโทรมตัวหนึ่งออกมาจากชั้นบน นี่คือสิ่งที่แม่ของเลียมมอบให้เขาเมื่อเขายังเด็ก เลียมเล่นเพลงให้เธอ บิลลี่นอนคว่ำหน้าอยู่บนโต๊ะและฟังอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ในเวลานี้พ่อในครัวไม่ระวังจึงเอามือลวก เลียมวางกีตาร์ลงทันทีแล้ววิ่งไปตรวจสอบ บิลลี่หยิบกีตาร์ขึ้นมาอย่างสงสัย จากนั้นเรียนรู้จังหวะจากกองถ่ายและดีดท่อนด้วยตัวเอง ผู้ใหญ่สองคนที่อยู่ด้านหลังต่างก็ประหลาดใจอย่างมากกับฉากนี้ ฉันรู้ว่าลูกสาวของฉันไม่เคยเรียนรู้ที่จะเล่นกีตาร์เลย เลียมเดินไปข้างหน้าหญิงสาวอย่างตื่นเต้น เขาไม่เคยคิดฝันว่าลูกสาวของเขาจะมีความสามารถทางดนตรีที่แข็งแกร่งขนาดนี้ เลียมบอกว่าเขาต้องการกีตาร์ตัวใหม่ให้เธอ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเด็กสาวก็มีความสุขมาก ครั้งนี้ร่วมกันก็จบลงด้วยเสียงแห่งความสุขของทั้งคู่ ความประทับใจของเขาต่อลูกสาวของเขาดีมาก เลียมคุยกับบิลลี่เรื่องการเล่นกีตาร์ให้โจซี่ เมื่อโจซี่รู้เธอก็ประหลาดใจมากเช่นกัน ถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่รู้ ต่อไปเลียมบอกว่าเขาจะพาลูกสาวไปซื้อกีตาร์พรุ่งนี้ เขาใช้โอกาสนี้ชวนโจซีไปกับเขา แม้ว่าโจซี่จะไม่อาสาแต่วันรุ่งขึ้นเธอก็ยังไป ครอบครัวของพวกเขานั่งด้วยกัน เลียมและลูกสาวของเขาเล่นกีตาร์ด้วยกัน คุณพ่อกับโจซีอยู่ข้างๆเขาและฟังอย่างเงียบๆ ฉากนี้มีความสุขขนาดไหน พวกเขาร่วมกันฟื้นฟูสวนดอกไม้ของแม่ เล่นรอบกัน เลียมอุ้มหญิงสาวไว้บนไหล่แล้วเดินไปตามถนนด้วยกัน เหมือนครอบครัวสามคนที่รักใคร่มาก โจซี่ดูเหมือนจะค่อยๆยอมรับเลียมอีกครั้ง เป็นไปได้ว่าแม้แต่ตัวก็ยังไม่ได้ค้นพบมัน ทัศนคติของเธอที่มีต่อเลียมค่อยๆเปลี่ยนไป บางทีด้วยความอยากรู้อยากเห็นบิลลี่จึงบอกเลียมถึงเหตุผลว่าทำไมเรือจึงออก ฉันบอกได้แค่ว่าตอนนั้นฉันยังเด็กเกินไป ฉันไม่รู้วิธีจัดการกับชื่อเสียงฉันคิดว่า คุณสูญเสียทิศทางของคุณ และเขาใช้เวลาอยู่นานมากแต่หาทางกลับไม่ได้ แต่ตอนนี้ฉันพบทางกลับแล้วคุณกลับมาแล้วใช่ไหม
Yeah. Yeah, I'm back, Lily.
มันกลับมาแล้ว เฮเลียม ฉันเรียกคุณว่าพ่อได้ไหม พ่อรักมันมากกว่าสิ่งอื่นใด หลังจากออกจากห้องเลียมก็แบ่งปันความสุขนี้กับโจซีทันที ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่หน้าที่ของฉัน แต่มันก็เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน เมื่อเห็นท่าทางที่แน่วแน่ของเลียมโจซี่ก็อดยิ้มไม่ได้ ฉันคิดว่าเธอให้อภัยเลียมไปแล้วในตอนนี้ พ่อของคุณจะขับรถไปส่งโจซี่กลับบ้าน หลังจากพาโจซี่กลับบ้านเขาตีเหล็กขณะที่ยังร้อนอยู่ มีโอกาสได้ออกเดทกับโจซี่ ในวันนั้นเลียมขอให้ผู้ช่วยของเขาขับลีมูซีนสุดหรูไปรับโจซี่ การแต่งหน้าของโจซี่งดงามมาก เธอสวมชุดจัมสูทสีชมพูเธอค่อยๆเดินไปหาเลียม ฉันเห็นเพียงร่างใหญ่ที่รอคอยมาเป็นเวลานานในทุ่งดอกไม้สีเหลือง เมื่อเห็นโจซีเลียมก็ควบคุมความตื่นเต้นในใจไม่ได้ เธอยังคงสวยเหมือนเมื่อ8 ปีที่แล้ว โจซี่คว้าแขนของเลียม ที่เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบิน ราวกับบอกเป็นในว่าความรักอันยาวนานของพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เลียมเพิกเฉยต่อคำคัดค้านของตัวแทนของเขา ยืนต่อหน้าสื่ออย่างตรงไปตรงมาประกาศต่อสาธารณะว่าเขาหลงรักโจซี่ ในวัยเยาว์เขาหยิ่งมากจนละทิ้งความรักและครอบครัวเพื่อชื่อเสียงและโชคลาภ คราวนี้สำหรับโจซีเขาเต็มใจทิ้งสิ่งที่เขามี พวกเขาออกไปข้างนอกจนดึกมากเดทนี้สนุกมาก เลียมพาโจซี่กลับบ้าน ก่อนออกเดินทางเลียมยังจูบราตรีสวัสดิ์โจซี่ด้วย แค่คิดว่าทุกอย่างกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดี โดยไม่คาดคิดความยากลำบากที่มากขึ้นกำลังใกล้เข้ามาอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าเนื่องจากเขาไม่มีประสบการณ์ตอนที่ลูกสาวสำลักเขาจึงยืนอยู่ข้างไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร โชคดีที่แจ็คเห็นมัน หลังจากที่ได้รับการรักษาฉุกเฉินโดยมืออาชีพแล้วเท่านั้นเด็กสาวจึงรอดพ้นจากอันตรายถึงชีวิตได้ แต่พ่ออย่างเลียมทำได้เพียงจากไปอย่าง จนถึงตอนนี้ที่เขาตระหนักว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อ ไม่มีความสามารถและความรู้ในการเป็นบิดา ถ้าตอนนั้นไม่มีใครอยู่ก็เป็นไปได้ที่ลูกสาวของเขาจะเสียชีวิตไปแล้ว สิ่งนี้ทำให้เขาตำหนิตัวเองอย่างมาก เขาร้องไห้และขอโทษพ่อของเขา หลังจากจากไปนานมากพอกลับมาก็ดูแลลูกสาวตัวเองไม่ได้เลย เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้พ่อผู้สูงอายุมีความสุขเช่นกัน พ่อรู้ว่าลูกชายของเขาอารมณ์เสียอยู่ข้างใน เขานั่งข้างเขาอย่างอดทนปลอบใจเขา เช้าวันรุ่งขึ้นเลียมนั่งอยู่หน้าประตูคิดอยู่นาน สุดท้ายเขาก็ยังตัดสินใจออกจากที่นี่ กลับไปสู่ชีวิตประจำวันที่น่าเบื่อตามปกติ บางทีการหายไปจากชีวิตของพวกเขาตลอดไปอาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เมื่อโจซีได้ยินข่าวเธอก็ร้องไห้โดยไม่มีเสียง เจ้าหน้าที่เห็นอารมณ์หดหู่ของเลียม เขารู้ว่าหากยังดำเนินต่อไปจะต้องเกิดปัญหาอย่างแน่นอน ฉันก็เลยให้คำแนะนำ คุณรักเธอ ทารกเกือบเสียชีวิต เธอยังไม่ตาย เลียม คงมีบางครั้งที่เราทำผิดพลาด แต่โจซี่ไม่ตำหนิเลียม เธอรักคุณและโชคดีที่ผู้ชายของเธอก็รักเธอเช่นกัน หลังจากได้ยินดังนั้น